สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนช่างวิทย์นะครับ มาดูการซ่อมเครื่องขยายเครื่องนี้นะครับ เครื่องขยายเครื่องนี้ ไม่ดังนะครับ เพื่อนดูเป็นเครื่องขยายนะครับ เพื่อนให้ดูเป็นเครื่องขยายไว้นะครับ การต่อสายก็แบบนี้นะครับ เครื่องขยายเครื่องนี้ไม่ดังนะครับ การซ่อมไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันยุ่งยาก แต่มันยุ่งยากก็คืองบประมาณไม่เกิน50 บาทนะครับ มันเป็นยังไงพี่น้องไทยซี่ห่างมันก็ฝาก50แล้วนี่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเจ้าของเครื่องอยากจะฟังมากเลยนะครับ อยากฟัง แต่มีเงิน50 บาทให้ ฝุ่นไม่ต้องปัดก็ได้ฝุ่นไม่ต้องปัด เดี๋ยวค่าแรงมันจะเพิ่ม โอ้ยหน่อย ขี่ที่มักมวนดูนี่ เอามาดูนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ต่อลำโพงเข้ามาแล้วนี่นะ ผมก็กะว่าผมจะเปิดนะครับเนี่ย นะครับนี่ผมต่อไฟเข้ามาแล้วนะเพื่อนนะดูนะครับ ดังปึ๊กบัดหนึ่งนะครับ ดังครั้งเดียวนะครับ ทีนี้ เวลาการซ่อมเครื่องขยายพวกนี้นะครับ เพื่อนดูด้วย คือเขาใช้แบตเตอรี่นะครับ ไม่ใช้ไฟฟ้านะ นี่ไงเพราะว่าปลั๊กไฟฟ้าไม่ใช้เป็นเวลาโดนเติบแล้ว โดนเติบก็คือเป็นเวลายาวนานพอสมควรนะครับ ไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับ ไปอยู่นาแล้วก็ใช้ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ลำโพงก็ต่อแล้วไม่ดังนะครับ แล้วทีนี้ เครื่องขยายประเภทนี้นะครับ มันจะมีไฟเข้ามา2เส้นบวกลบเนี่ย จากขั้วแบตเตอรี่นะ ขั้วลบก็เป็น เนี่ยสีดำสีแดงนะครับ เนี่ยมันจะมีจุดหนึ่ง ที่ ให้เพื่อนต้องดูเลย มันจะมีไดโอดตัวหนึ่งเป็นการต่อไดโอดป้องกันไฟย้อนกลับต้องการป้องกันไฟผิดขั้วไว้ มันก็คือไดโอดตัวนี้ นะครับเป็นไดโอดตัวนี้นะเพื่อนนะ ดูเลย การวัดไดโอดตัวนี้นะครับ ถ้าเราต่อไฟเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราวัดไฟคร่อมไดโอดนะครับ ตกคร่อมไดโอดเลย นี่เปิดสวิตช์แล้วนะ นี่นะ ไม่เข้าเลยเว้ย เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นเข้าเลยเว้ย ไม่เข้าแล้วแล้วมันหลวมมาเนี่ยฮะ อ่ะมาวัดไฟตกคร่อมไดโอดกันดีกว่า ขั้วสีแดงมันจะเข้ามาด้านนี้ เนี่ยไดโอดตัวนี้นะมันยิงเอียงอยู่เนี่ย เราวัดไฟแรงดันตกคร่อมมัน เห็นไหม เพื่อนเห็นไหม นี่ไงมันมีแรงดันตก นี่มันมีแรงดันตกคร่อมไดโอดนี่เห็นไหม เฮ้ยเมื่อกี้นี่ตกคร่อมเยอะเลย นี่นะ นี่นะครับ เฮ้ยเมื่อกี้เยอะเลย สงสัยมันยังไม่ร้อนนะครับ มันเริ่มร้อนมันเริ่มอุ่นขึ้นนะเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงเข้ามานะครับ อาการแบบนี้มันจะส่งผลให้ดังบ้างไม่ดังบ้างนะครับเพราะว่าไฟ มันไปเลี้ยงวงจรไม่พอนะครับเนื่องจากว่ามันตกคล่อมที่ไดโอดนะไดโอดมันเสื่อมนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง จริงๆเห็นแล้วนะตัวนี้เสียนะจริงๆนะไดโอดนะ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงก่อนนะครับนะ เปิดหมอลำ หมอลำมายังหมอลำมาแล้ว ว่าทำไมมันมาบางเบาอย่างนี้ละหมอลำเนี่ย ดูได้ไหมเนี่ยไหม สายมันก็ไม่แน่นเลยเนี่ยนะ โอ้ย สงสัยมันไม่ได้บัตรกีนะนี่นะ
ไป
โอ้ย ขาดจ้อย เดี๋ยวนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนจะได้เห็นว่าเวลาไฟมันตกคล่อมไดโอดมากๆแล้วมันเป็นยังไงแต่มันต้องเปลี่ยน ยังไม่เปลี่ยน มันต้องเปิด ให้มันเสียงมันทำงานก่อนสักระยะหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวต่อกันต่อสายก่อน
สุนดอกเด้อลางคอยฟัง มา ใส่ใจจังสีแล้วละน้องน้องขั้นน้องเกียร์ดอกให้อาย
โอ้ยมันคือดังบ่ดีเนี่ย
น้องมาเอาหัวใจตีสิเอาลงใจเนื้อ อันน้องขั้นที่ฟันนั่นก็อายหาเพียงก็ไม่มีขั้นบางเงียก็เงาถึงมันคมปีน้องเป็นฟัน
เห็นไหม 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 เข็มมิเตอร์ชี้เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับนี่ก็คือแรงดันไฟตกคร่อม
เอาเด้อสิพันข้อนั้นกะโชให้ทางกันปวด
น่าเห็นไหมเห็นไหม คือไดโอดตัวนี้
ที่เหลวละนกนก
เวลา
เป็นนกตาลาบ่เป็นตา
นี่ก็คือการเสียของไดโอดนะครับการเสียของไดโอดอีกแบบหนึ่ง คือถ้าเกิดว่ามันร้อนแล้วมัน จะขาดออกจากวงจรนะ นี่มันก็ผิดพลาดแล้วในการตกคร่อมเนี่ยเห็นไหมครับไฟตกคร่อมมากเลยปกติแรงดันตกคร่อมไดโอดตัวนี้อยู่ที่ 0.6 โวลต์นะครับ แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหม เดี๋ยวถ้าเปิดแรงๆหน่อยไดโอดตัวนี้จะร้อนแล้วมันก็จะ ขาดออกจากวงจร
ดอกหน้าอยู่ตามไทยคือชื่อมอน
แล้วก็นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนบายดูนะครับนะ บายดู มันจะรู้สึกอุ่นนะครับไดโอดตัวนี้ นี่นะครับก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งของการเสียเพื่อนก็เปลี่ยนไดโอดตัวนี้เขาซะนะครับเนี่ย ก็คือต้องแกะพวกนี้ออกนะครับ หมุนน็อตระวังด้วยนะครับนะบางทีมันหลุดออกมาทั้งบริษัทนะครับเพราะว่าเครื่องมันเก่าแล้วนะครับนะ ไม่ใช้งานได้ว่าไม่รู้เนี่ย โอ้โขบซะเนาะเนี่ยโอ้ย เพื่อนต้องดูเป็นขยายนะครับเครื่องนี้นะครับ เพื่อนดูขยายครับเป็นขยายนะครับ ไม่ใช่ของห้างนะครับนี่นะของดีเลยนะครับนี่ ถ้าเกิดว่าทำพังทำหักนี่ของดีเลยนะครับนี่ มันไม่ใช่ธรรมดานะครับ เห็นแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ ถ้าเกิดว่าใช้งานไปในไดโอดมันจะ หมดสภาพนะครับ ฝุ่นนี้เขาก็รักษาไว้นะครับให้รักษาไว้ มันกระโพดไป
อนุรักษ์
โอ้ยฝุ่นก็บอกให้ปัดไป
อนุรักษ์ไว้
ขากไหล ของขัง นี่ครับไดโอดนะครับไดโอดเดี๋ยวดู เดี๋ยวผมจะแกะออกมานะครับเนี่ย นี่เห็นไหมนี่สายสีแดง นะครับสายสีแดงนะครับนะ นี่สีแดงนี่เห็นไหม นี่เอาออกก่อน มันบดบังมันบดบัง นี่ผมจะถอดไดโอดออกมาโดยไม่ให้ไดโอดตัวนี้มันหักนะครับนะ ปกติเราผมงัดทิ้งเลยนี่ ไดโอดตัวนี้ขนาด1แอมป์นะครับนะ1แอมป์ นี่ดู ผมจะแกะพยายามแกะไม่ให้มันหักนะครับ อย่าหักเด้อ นะครับ เพราะว่ามันดูแล้วมันเหมือนจะมันจะกรอบๆแล้วนะเพื่อนนะ โอ้อย่าหักเด้ ไม่หักนะครับผ่าน นี่นะครับนะไดโอดนะ ไดโอดตัวนี้มันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับเวลาเราวัดนะ ดูนะครับดูนะ 0 โอห์มนะครับ มันจะขึ้นอยู่ประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้แหละครับ เห็นไหมครับ แจ๋วเลย แจ๋วนะครับ เยี่ยมเลย วัดไม่เสียครับเพื่อน วัดไม่เสีย โอ้ ไม่เสีย แม่ผมต่อไดโอดแล้วก็เข้าไปที่หลอดไฟนะครับนะ เรามาดูกัน มาดูแรงดันตกครอบไดโอดตัวที่ถอดออกมาจากในบอร์ดนะครับ เอาผิดข้างผิดข้าง เห็นไหมครับแรงดันตัวคอม1โวลต์1โวลต์นะครับนะตัวนี้นะ เดี๋ยวทีนี้ไดโอดที่ผมจะเอาใส่ ตัวนี้มันเสื่อมแล้วนะ ตัวคอม1โวลต์เนี่ยนะ นี่ไดโอดที่ผมจะเอาใส่ แกะมาจากของห้าง ดูนะครับ ที่คิดว่ามันยังดีอยู่ เอามาดูแรงดันตกคอม เห็นไหมแรงดันตกคอมจะน้อยกว่า เหลือ 0.6 โวลต์ เห็นไหมครับ 0.6 โวลต์นะครับ อันนี้ 0.5 ไงนี่ 0.6 ไง เห็นไหมครับแรงดันตกคอมอยู่ที่ 0.6 โวลต์นะครับ เพื่อนจะใส่มากี่ตัวกี่ตัวก็ตาม สุดท้ายแล้วมันจะตกคร่อมอยู่ที่ 0.6 โวลต์ตามคุณสมบัติของไดโอด แล้วทีนี้มันจะมีไดโอดอีกประเภทหนึ่ง เขาเรียกว่าช็อกกี้ไดโอด แรงดันตกคร่อมจะน้อยกว่า 0.6 โวลต์นะครับ เอาไปใส่ในงานโซลาร์เซลล์กันไฟย้อนกลับ มันถึงจะไม่สูญเสีย นะครับเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อน แล้วทีนี้ไดโอดตัวนี้ถ้ามันร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้นมันก็จะพังมันก็จะ ขาดออกจากวงจรเพราะมันขาดวงจรแล้วไฟมันก็ไม่เข้าเครื่อง มันก็ไม่ดังนั่นเอง นี่หลักการมัน แล้วก็ไดโอดแบบนี้ไดโอดในการต่อวงจรลักษณะนี้เครื่องแอมป์ประเภทนี้มันก็จะมีไดโอดแบบนี้อยู่ นะครับเพื่อเป็นการป้องกันการต่อผิดขั้วนั่นเอง แล้วก็ไดโอดตัวนี้มันก็ ค่อนข้างที่จะ พบเห็นการเสียได้ นะครับฉะนั้นแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ขนาด1แอมป์2แอมป์3แอมป์แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับ แต่มันใส่มา1แอมป์เราใส่ตัวใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับ เพื่อนจะพับขาไดโอดก็ได้ ไม่พับก็แล้วแต่เพื่อนเลย สบายสบายนะครับ แล้วทีนี้อย่าลืมดูขา IC ที่มันหลุดหลวมด้วยนะครับ แต่ในเครื่องนี้ไม่ได้หลุดได้หลวมนะครับสวยงามนะครับ แต่ทีนี้จริงๆแล้วมันก็เสร็จแล้วนะครับนี่แค่นี้นะครับ ผมเล่าให้เพื่อนฟังว่ามันเป็นกรณีศึกษาในกรณีไดโอด ถ้าเกิดว่าใช้งานไปไฟไม่เข้าเครื่องดูไดโอดตัวนี้นะครับเพื่อน การศึกษาการเรียนรู้ทุกวันนี้มันสุดยอดมากนะครับมี YouTube นะครับ มี Facebook นะครับ ปรึกษาหารือกันเพียงแต่ปลายนิ้วสัมผัส ผมต้องถูกด่าแน่นอนเลยปัดฝุ่นเนี่ย เดี๋ยวค่อยเอาเป่าปูด นะครับ ผมต้องมีปัญหาแน่นอนเลยการปัดฝุ่น ตู้เติมเงินอยู่หน้าเซเว่นครับ นะครับเพื่อน เพื่อนลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ไดโอดวัดไม่เสีย แต่ว่าใช้งานแล้วมันเสียนะครับ มีมากมายหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ สารกึ่งตัวนำทุกอย่างนั่นแหละทรานซิสเตอร์ MOSFET SCR พวกนี้ มันเสียได้หมดนั่นแหละครับ ถ้ามีกระแสไฟไหลผ่านเกิดความร้อนขึ้นนะครับ ก็เสียได้หมดทุกอย่างนั่นแหละนะครับ แล้วทีนี้การเสียมันไม่เหมือนกัน ถ้ามันขาดไปเลยมันจะเป็นไฟไม่เข้านะครับตัวนี้ แต่นี่มันไม่ได้ขาดไปเลยสิทีนี้นะ มันจะเป็นเหมือนลักษณะของการเสื่อมสภาพของอะไรนะครับ แต่ทีนี้พวกสายพวกนี้ ไม่รู้เขาจะหวงเขาจะแพงหรือเปล่านะครับนะ แม่ผมจะต่อให้ใหม่ผมก็ค่อนข้างจะเกรงใจ เดี๋ยวค่อยต่อนะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูก่อนคลิปวิดีโอมันจะยาวเกินไปแล้ว แค่เปลี่ยนไดโอดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนดูไม่จบ นี่สิมาเบิ่งเปลี่ยนไดโอดซื่อๆ มาดูนะครับ ปึ๊บ ไฟเข้าแล้ว หวือฮัมแล้ว แต่ทีนี้วัดแรงดันตกคร่อม ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเพลงเลยแต่เครื่องมีอาการหวีดวิว ไม่เป็นไรนะครับ ดูแรงดันตกคร่อมไดโอด เห็นไหมครับ 0.6 โวลต์นะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ ไม่ต่ำไปกว่านี้นะครับ ทีนี้เปิดเพลงครับจะดังเปล่า ดูแรงดันตกคร่อม
รวมเพิ่นว่าแก้มมักลอยลอยบักหอยปังควายเท่าจอย
จะต้องไม่เกินนี้นะครับไม่ใช่ว่าเปิดแรงๆแล้วปุ๊บมันจะตกคร่อมเยอะไม่ใช่นะครับ มันต้องอย่างนี้นะครับ
เอาเด้อว่าจังไหนแล้วมองน้องเห็นได้เบ้านั่นจังสีเฝ้าเกียรติดอกเด้อคุณอย่าฟ้าสุนดอกเด้อลังให้คอยฟังลำมา
แรงดันที่เห็นเป็นแรงดันตกคร่อมไดโอดนะครับไม่ใช่แรงดันไฟที่ผ่านเข้าไปเลี้ยงวงจรนะครับไฟไปเลี้ยงวงจรนั้น12 โวลต์นะครับ
น้องขั้น
ที่ผมวัดให้ดูนะคือแรงดันตกคร่อมไดโอดขณะไดโอดทำงานมีแรงดันตกคร่อมไดโอดอย่างนั้นนะครับ
มาเอาหัวใจตี สิเนาลงใน
แล้วก็ไม่น้อยกว่า 0.6 นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นไดโอดแบบนี้นะครับ เวลาเครื่องทำงานเวลาเครื่องดึงกระแสนะครับนะมันจะอยู่ที่ 0.6 จะไม่มากไป 0.6 มากนะครับ
มันคมปีบอกพิงฟัน
ถ้าเครื่องกินกระแสน้อยลงต่ำกว่า 0.6 อยู่นะครับ
ใส่ใจขั้นที่ฟันนั้นขอของถามเหนะลองเบิ่ง
แล้วก็ 0.6 จะก้องอยู่ในหูเพื่อนไปอีกนานนะ โอเคนะครับนะให้เข้าใจตามนี้ มันก็จะไม่ร้อนนะทีนี้
ใส่ใจจังสิ
มีแอมแบบนี้เพื่อนสามารถวัดเล่นได้เลยนะครับ
ตาลามบอก
โอเคนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องไปต่อสายไม่รู้เขาจะด่าผมหรือเปล่าเนี่ยต่อเนี่ย เสียค่ากาแฟแล้วเจ้าสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ